สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูล คลิปนี้ได้นำภาพท้องทะเลในเวลาเย็นๆมาฝาก FC ปกติแล้วก็บ่ค่อยได้ออกมาประจำปานใด แต่ว่ามื้อนี้ออกมาธุระก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง ท้องทะเลบ้านแอดอยู่จังหวัดภูเก็ต ตรงนี้แอดมาหาปลาประจำ น้ำจะแห้งไปจนฮอดขอบฟ้าพู้นนะครับ น้ำจะไหลเวลาน้ำลง แล้วก็มีอาหารอย่างเช่นพวกปู พวกปลา หอย ถ้าบ่มีกับข้าวนี่ยามแลงถ้าน้ำลง แอดก็จะมาหาปลาหรือว่ามาหากุ้งหอยปูปลาก็พอได้กิน ถ้ามื้อใดโอกาสดีๆ ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากรีวิวให้เบิ่งว่าพื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์ขนาดใด ถ้าเรารู้จักทำมาหากินบ่อึดนะครับ เห็นเป็นแบบนี้ถือกระคุลงไป เวลาปูหรือว่าปลาหมึกต่างๆ เวลาน้ำลง บางทีเขาก็ซ่อนตัวอยู่ตามก้อนหินต่างๆ เราก็หาได้พอได้กินอยู่ครับ ก็อยากจะนำมาฝากแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าความสวยงาม แล้วก็แหล่งทำมาหากิน เดี๋ยวจะทำคลิปให้เบิ่งว่ามาอยู่แบบใดแล้วก็ทำมาหากินแบบใดถึงจะอยู่ได้ บางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับ FC ได้ เวลา FC ไปเจอท้องทะเล เวลาหาปูหาปลา ถ้าน้ำลงใหม่ๆนี่ พวกปูดาว หอยดาว หลายครับ หอยดาวนี่เอามาแกงคือกับหอยขมบ้านเฮาก็แซ่บครับ แกงใส่ข้าวเบือ แล้วก็มีปู ปูนี่ก็เอามาทอด แล้วก็ปูดาวนี่คล้ายๆกับปูม้าครับ มาใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บ แล้วก็หอยก็มีหลายชนิด อย่างเช่น หอยดาว หอยแมงภู่ก็มี หอยคางก็มี ถ้าคนรู้จักหากินนี่สบายมากครับ แต่แอดก็ทำงานแล้วก็บ่ค่อยได้ออกมาหากินปานใด ว่างๆ โดนๆ จักเทื่อหนึ่งจะมาทำมาหากิน มาอยากจะกินก็มาหาเอานิดๆ หน่อยๆ ส่วนท้องทะเลก็เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาดูแลครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ